สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำ Pick a card นะคะ topic ของเราวันนี้ก็คือว่า จบกันไปแล้วนะคะ จะยังกลับมาไหมนะคะ ใครคนนั้นนะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะยังได้กลับมาและไปต่อไหมนะคะ น่าจะเหมาะกับคนที่มีการจบกันไปแล้วนะคะ นะวันนี้ก็มีให้เลือก 3 ตัวเลือกนะคะ 3 สำรับนะ 1 นะคะ 2 แล้วก็ 3 นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังจะได้ไปต่อไหม เขาจะกลับมาไหมนะคะ นึกถึงหน้าคนที่คุณถามถึงด้วยนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่ 1 นะคะ เหมือนกล้องจะเอียงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวขอปรับนิดนึง โอเค โอเค เรามาดูที่ ขอดู การ์ดคำนะคะ การ์ดประโยคที่ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณและเขากันก่อนนะคะ 5 ใบนะคะ อย่าโกรธได้ไหมนะคะ ฉันยังมีความหวังนะ อันนี้จะเป็นที่ ร่วงลงไปนะคะ จะเป็น ลดทิฐินะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณนะคะที่ เป็นฝ่ายที่รู้สึกตาม ข้อความที่นกเปิดออกมานะคะ อยากรู้ใจเธอนะ คือพลังงานเป็นทั้งตัวคุณและตัวเขาได้นะคะ ให้อภัยกันได้ไหม พลังงานนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่1เนี่ย นกรู้สึกว่า ยังรักกันอยู่ ยังรักแล้วก็เหมือนกับว่า ยังอยากให้โอกาส ยังอยากให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยมากๆเลยนะคะ นะ อาจจะโกรธกัน อาจจะมีในเรื่องของทิฐิ ในเรื่องของอีโก้นะคะ ค่อนข้างเยอะนะ แต่เหมือนยังมีหวังอยู่นะกับความสัมพันธ์นะคะ ดูจากข้อความนะคะที่เปิดออกมานะ โอเค เรามาดูไพ่ทาโร่กันต่อนะคะ ขอดูไพ่ทาโร่หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูความรู้สึกฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะคะ คนละ5ใบนะ ขอดูความรู้สึกฝั่งเขาก่อนนะคะ Temperance นะคะ Death ค่ะ The World นะคะ โดดเด่นก็เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนไกลก็ได้นะคะ คนที่มีการจบกันไปแล้วนะ Six of Swords สองไม้ ขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขออนุญาตนะ ให้เห็นไพ่ด้วยกันทั้งหมดทั้งมวล <laughs> โอเคมาต่อ ก็คือ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าตัวเขาเองอะ ถ้าคุณและเขาอะมันมีการจบกันไปแล้วแน่นอนนะคะ เพราะว่าตามหัวข้อเลยนะ นิ่งกันไปห่างเหินกันไปจบกันไปละนะ ขึ้นเดทนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือชาวราศีธนูนะคะ หรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็น ชาววันจันทร์ ชาววันพฤหัสได้ด้วยนะคะ น้องมองว่า เขายังรอคอยคุณนะ เขายังรอคอย เขาอาจจะรอคอยการติดต่อของคุณนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าเขายัง มองคุณดีมากๆนะคะ คุณเป็น The World คนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาก็ รู้สึกว่าคุณยังสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ แล้วก็ มองคุณในแง่ดีอ่ะ แล้วก็ยังอยากกลับมาคืนดีนะคะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะ เขาชื่นชมคุณนะคะ นะ ขึ้น The World อ่ะ เขามองว่าคุณเนี่ยแหละดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ ใช่ที่สุดนะ คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะคะ ในความรู้สึกของเขานะ เขายังมีเยื่อใยกับคุณแน่นอนนะคะ ขึ้น Temperance นะคะ ตัดเยื่อไม่ขาดใยนะ เนี่ย สองไม้มีไพ่ของการรอคอยนะคะ ที่จะติดต่อคุณมานะคะ หรือเขาวางแผนที่จะติดต่อคุณมาก็ได้นะ คนคนนี้ ทีนี้เรามาดูฝั่งคุณกันบ้างนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ อ๋อ King of Pentacles นะคะ Ten of Wands The High Priestess The Empress Justice โอเค ไพ่พลังงานฝั่งคุณเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกที่จบกันไปแล้วได้นะคะ คุณยังโอบกอด คุณยังเก็บไว้นะคะ ความรู้สึกนี้ นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะยังมีความรู้สึกที่ดีกับเขาอยู่ แต่คุณนิ่งนะคะ คุณก็นิ่งเช่นกัน คุณก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับเขาแล้ว คุณก็ยังมีเขาในใจเช่นกันนะคะ ตัวคุณนะคะเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาคุณยังรักแหละแต่คุณก็ อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่แฟร์กับคุณเขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเขาให้คุณอยู่ในจุดที่ คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้มาดูกันเนาะว่า คุณและเขาเนี่ยความสัมพันธ์นี้จะยังได้ไปต่อไหมนะคะกับหัวข้อของเราวันนี้นะ จะได้ไปต่อไหมเอ่ยขอดูสิคะเพื่อนๆทีมที่หนึ่ง มีความแบบ กล้าๆกลัวๆเนาะแต่ก็ เก้าไม้อะหมายถึง ความรู้สึกที่หวงแหนก็ได้นะคะยังไม่อยากที่จะเสียไปนะคะแต่ก็เหมือนก็ยังแบบสับสนนะคะตัดสินใจไม่ได้จะเอาไงต่อนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือว่าชาวราศีจัสติก เอาไม่ใช่โทษทีค่ะ ชาวราศีตุลอุ๊ยตายละพูดอะไรเนี่ย ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู6ถ้วยโอเคโอเค ก็ยังไงก็อาจจะได้ไปต่อนะคะสำหรับคนที่รอคอยนะคะก็ดีใจด้วยนะคะเพราะขึ้น3ไม้แล้วก็6ถ้วยนะคะยังรักและคิดถึงนะคะ อาจจะต้องรอหน่อยนะคะความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าตอนนี้เขายังสับสนนะคะ หรือว่ายังไม่มีการ take action ใดๆรออีกนิดนึงนะคะ นะอาจจะนับจากที่ดูไพ่นะคะไม่เกิน3เดือนนี้นะคะก็อาจจะมีการได้กลับมาคืนดีกันในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ อาจจะยังรู้สึกคลุมเครือนะคะ ยังไม่แน่ใจจะไปต่อดีไหมนะคะ หรือนะคะในบางท่านบางคนมันมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะจริงๆก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะแต่แบบ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้นะคะ นะแล้วก็นั่นแหละมันมีความห่างไกลนะคะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะแต่จริงๆก็คือยังรู้สึกมีความปรารถนา ซึ่งกันและกันมากๆอยู่นะคะ ก็ มองว่ายังมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ นะถ้าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้นะคะคุณได้ไปต่อแน่นอนนะคะสำหรับ เพื่อนๆทีมที่1นะคะก็จบไปแล้วนะคะยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เราไปดูกันต่อที่ ตัวเลือกที่2เลยนะคะ เพื่อนๆทีมที่สองจะเป็น สำรับนี้เนาะ นะสีน้ำเงินนะคะ ดาวสีเหลือง มาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอดูข้อความนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณและเขากันก่อน ว่าข้อความเนี่ย ประมาณไหนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา ภาพลวงตานะคะ ข้อความนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณหรือเขาก็ได้นะคะ นานแค่ไหนใจฉันจะมีแต่เธอนะคะ เธออาจจะไม่รู้สึก ครอบครัวของฉัน การเดินหันหลังจาก เธอมันเจ็บปวดสักแค่ไหนเธอรู้ไหม นี่เข้ากับหัวข้อของเราวันนี้เลยคือแบบ เกี่ยวกับคนที่มีการเลิกกันไปแล้วนะ นกมองว่า ถ้าเขาเป็นคนหันหลังให้กับคุณไปเขาก็เจ็บมากๆนะคะ เขาอาจจะทำตัวเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่เจ็บ ไม่ปวดนะคะ หรือไม่แคร์เราอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ เขาหันหลังให้กับเราไป ดูเย็นชา ดู ไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่จริงๆไม่นะคนคนนี้ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณก็คือคนในครอบครัวของเขานะคะ อาจจะต่างคนต่างเย็นชาต่อกันก็ได้นะคะ เพราะมันมีข้อความที่บอกว่า เธออาจไม่รู้สึกด้วยนะคะ เหมือนต่างคนต่าง ภาพลวงตาเนี่ย ภาพลวงตาคือต่างคนต่างแสดงออกถึงด้านที่แบบมันตรงข้ามกับความรู้สึกอะแล้วอีกฝั่งหนึ่งถ้าได้เห็นก็มันเหมือนกับว่า เธอไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นทั้งฝั่งเขาแล้วก็ฝั่งเราก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันต่อนะคะว่า ขอดูพลังงานฝั่งเขานะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณแล้วก็ ฝั่งคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก ตัวเลือกที่2นะ มาดูกันหน่อย สี่ถ้วยนะคะ เหมือนเขารออ่ะ รอให้คุณงอหรือเปล่าเนี่ยเขางอนคุณนะเนี่ย เขามีการน้อยใจคุณด้วย เหมือนมีการส่องคุณด้วยนะคะ แต่อีโก้ค่อนข้างสูงนะคนคนนี้เขาไม่ยอมอ่ะเขายังรอคุณให้ไปงอเขาหรือเปล่า พลังงานฝั่งคุณนะคะ Eight of Swords Four of Pentacles นะคะ The Moon Nine of Swords ค่ะ ควีนถือคทานะคะ โอเค มาดูกัน น่าจะมีปัญหากันแบบบางคนก็หนักเลยนะคะ ทะเลาะกันรุนแรง บางคนก็แบบ อยู่ๆก็จบกันไปอย่างกระทันหันก็ได้นะคะ พลังงานฝั่งเขาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนกรู้สึกว่าตัวเขานะคะยังรักและคิดถึงคุณอยู่ ยังมีคุณในใจนะคะ เขานิ่งนะคะ เขาเก็บซ่อนอาการความรู้สึกของเขาอยู่ เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะ คิดถึงแต่ เรื่องราวระหว่างคุณที่มันมีการเลิกรากันไปนะคะ ขึ้น5ดาบนะ 4ถ้วยคืออาจจะมีสภาวะอารมณ์ที่ตอนนี้เขาอาจจะเบื่อหน่ายนะคะในตอนที่ไม่มีคุณแล้วก็รอคอยอะ นกว่าถ้าคนคนนี้เขานิ่งขนาดนี้นะ เขาอาจจะรอให้คุณเป็นฝ่ายง้อเขาก็ได้นะคะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นควีนเหรียญเนี่ย เขาน่าจะเพียบพร้อม มากๆนะคะ ดูดีมีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อาจจะอีโก้สูงนะคะ เลือกที่จะส่องอย่างเดียว เลือกที่จะคิดแต่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ตัวคุณนะคะ มาเดี๋ยวบอกราศีก่อนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ชาวราศีมีนนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ตัวคุณเองเนี่ย คุณก็เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกัน เห็นปะ มันสอดคล้องกับข้อความเนี้ย เธออาจไม่รู้สึก เขาก็มองว่าคุณไม่รู้สึกแล้วใช่ไหมกับความสัมพันธ์นี้ โอ้เส้นผมค่ะทุกคน โทษที ขออภัยนะคะ ก็ เขาก็อาจจะมองว่าคุณไม่รู้สึกอะไรแล้ว แต่จริงๆคุณก็ยังคิดถึงเขานะคะ ยังกังวลสับสนกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อดีไหม หรือจะยังไง ใจหนึ่งนะคะ เขานิ่งจนเกินไป คุณก็อยากที่จะ take action อะไรบางอย่างนะคะ ให้มัน รู้กันไปเลยว่าจะเอาไงอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างเก็บความรู้สึกนะคะ เนี่ยทั้ง4เหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญนะคะ แสดงออกแต่ความเย็นชาความนิ่งเฉยนะคะ เหมือนว่าอยากเอาชนะกันหรือเปล่านะคะ จริงๆยังมีความปรารถนาในความสัมพันธ์นี้กันอยู่นะ แต่เลือกที่จะนิ่งนะคะ ต่างคนต่างมีดี ต่างคนต่างดูดีนะคะ ฉันก็มีดี เธอก็มีดีนะ ไม่ง้อกันเลยนะ ทุกคนนะ ใจเย็นๆนะคะ ความรักเนาะ มันก็ต้องมีการแบบ ต้องคุยกันน่ะเนาะ มันถึงจะเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ทุกคนนะ ทีนี้เรามาดูกับหัวข้อนี้กันดีกว่าว่า นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขาเนี่ยจะยังได้ไปต่อกันไหม นะ จะเป็นยังไงคะ 7เหรียญนะคะ 6เหรียญ The High Priestess The Fool ค่ะ 4ไม้ขึ้นมานะ 3ถ้วย โอเค ก็คือ ยังได้ไปต่อนะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2อ่ะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือว่า ไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ได้เปิดเผยด้วยนะคะ นะขึ้น The High Priestess เป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะ แต่มันเหมือนกับว่ายังมีการให้โอกาสกันอยู่นะคะ แต่นกมองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีสถานะนะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆมากกว่านะ แต่ยังได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ยังได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เพราะอาจจะกลับไปคิดทบทวนแล้วนะคะว่า เราหรือว่าเขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่นั่นเองนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ ยังได้ไปต่อนะคะ จะมีการได้กลับมาคืนดีกันนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ค่อยๆคุยกันนะ เพราะพลังงานก็คือยังมีความรักต่อกันแต่ติดที่อีโก้เฉยๆนะคะ นะ ยังไงก็สุดท้ายแล้วก็จะได้มาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะทุกคน เราไปดูกันต่อที่ ทีมที่3นะคะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกนะคะ ดาวสีขาวนะคะสำหรับสีออกฟ้าหน่อยเนาะ สำหรับที่3นะคะ เรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ จะยังได้ไปต่อไหมนะคะสำหรับคนที่มีการจบกันไปแล้วนะ เงียบกันไปแล้วนะ ขอดูข้อความนะคะ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะคะ ที่รู้สึกแบบนี้นะคะ ขอดู5ใบค่ะ อย่าเกลียดกันได้ไหมนะคะ เธออาจไม่รู้สึกนะ ข้อความนะคะ การเดินหันหลังจากเธอมันเจ็บปวดสักแค่ไหนเธอรู้ไหม แสดงว่ารักมาก แต่อาจจะต้องไปอะไรประมาณเนี้ย อยากให้เธอคิดถึงฉันเหมือนกับฉันที่คิดถึงเธอนะคะ อีกใบหนึ่งนะ ฉันยังมีความหวังไหม หมายถึงว่า ความสัมพันธ์เนี้ย เขายังมีความหวังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณจะให้โอกาสเขาอะไรประมาณนี้ด้วยนะ อือฮึ มาดูไพ่ทาโร่กันนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะ ขอเปิดฝั่งคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีให้กับเขา ขอเปิดฝั่ง ใช่ฝั่งคุณก่อนก็ได้มา อันนี้ฝั่งคุณนะ ว้าว The Lover นกว่าคุณยังรักเขาอะคุณยังมีความเสน่หา มี passion อะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีแรงดึงดูดนะ เนี่ย คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ต่างกันด้วยวัย ภาษา เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมนะคะ แต่รู้สึกเคมีตรงกันมากๆ เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนแบบ เปรียบเสมือนจะเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้วนะเนี่ยนะ6ถ้วย บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยนะคะ คุณคิดถึงเขามากๆเลยนะ คุณส่องเขาด้วย คุณยังคิดมากเรื่องของเขาอยู่นะ รักเขานะคะ ผูกพันกับเขามากๆ คนคนนี้ คุณรู้สึกดีอ่ะ คุณยังรักเขานะคะ รักเขามากๆ เขายังเป็นที่รักของคุณอยู่ ขอดูฝั่งเขาล่ะคะ Five of Swords อันนี้คือ 9 ดาบ The Star นะคะ 1ถ้วย เขาก็รักคุณนะ เขาก็ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ The Moon นะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีกุม ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีกันนะ ประมาณนี้ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะปลดล็อกตัวเองได้นะคะ หลังจากเลิกรากับคุณน่ะ เขาก็ยังมีแต่เรื่องของคุณอยู่ในหัวของเขานะคะ ผูกจิตผูกใจอยู่กับคุณนะคะ คิดถึงคุณอยู่ เขาก็ยังแอบคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะว่า อาจจะยังไปต่อได้ อาจจะมีการให้โอกาส อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เขายังรักคุณอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็ยังสับสนเป็นกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณและเขานะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนเขาเครียดวิตกกังวลด้วยนะคะ ขึ้น The Moon นะ อาจจะดึกๆแล้วก็เครียดนอนไม่หลับด้วยนะคะ คนคนนี้นะ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ ขึ้น The Star นะ เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อยากจะกลับมาคืนดีกับคุณด้วยนะ ตัวคุณเองก็รู้สึก ว่ากับคนคนนี้ทำไมมีแรงดึงดูดจังนะคะ รู้สึกว่า คือคุณรักเขาอะนะคะ แล้วก็ ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งนะ คุณก็นิ่ง แต่คุณก็ยังส่องเขานะคะ แต่คุณก็ไม่ทำอะไรนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มัน มีอะไรที่แบบดึงดูดกันมากๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ นั่นแหละมีเคมีที่ตรงกันมากๆนะคะ เนี่ยสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ทางกายกันแล้วก็รู้สึกแบบ มันดึงดูดกันมากๆนะคะ อาจจะเข้ากันได้ดีด้วยในเรื่องของเซ็กส์นะ มาดูกันนะคะกับหัวข้อวันนี้นะคะว่าแล้วความสัมพันธ์เนี้ยนะคะจะได้ไปต่อไหมนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ Four of Swords นะคะ Four of Wands Nine of Cups The Magician มีไพ่ของการกลับมานะ 8ถ้วย Eight of Cups นะคะ นุกมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีความรู้สึก รักกันอยู่นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการพักเบรกความสัมพันธ์กันไป อาจจะอยู่ในช่วงของการแบบ ห่างเหินกันไปอ่ะมันอาจจะเป็นดวงชะตาชีวิตของคุณและเขาก็ได้นะ ที่แบบ จะต้องมีการเลิกรากันไป ห่างเหินกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วสุดท้ายก็ได้กลับมานะ มันขึ้น4ไม้กับ9ถ้วย เพราะต่างคนต่างก็ยังพึงพอใจในกันและกัน และก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งแหละนะคะ โอ้โห นี่ไพ่ใต้สำรับทุกคน2ถ้วยนะ ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งแหละที่จะหาวิธีการจัดการความสัมพันธ์นี้ให้มีการได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ทำอะไรก็อาจจะเป็นฝั่งเขานะคะ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดต่างคนต่างไม่ทำอะไรเนี่ย มันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ต้องทำนะ แล้วนกคิดว่า ถ้าข้อความเนี้ยว่า ฉันยังมีความหวังไหมเป็นเขานะคะ เขาเป็นคนที่ คิด คำถามเนี้ยฝั่งเขาเนี่ย นกมองว่าเขาจะเป็น คนที่เป็นฝ่ายที่จะเข้าหาคุณ หาวิธีการที่จะเอาความสัมพันธ์นี้กลับมาให้ได้นะคะ ด้วยความที่เป็นสองถ้วยเนี่ย จริงๆคุณและเขาอะยังรักกัน แล้วก็มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะ ใช่ นกมองว่าตัวเขาเนี่ยแหละนะ สุดท้ายแล้วนะคะ เขาอาจจะต้องลดอีโก้ของตัวเองนะคะ แล้วก็ยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าเขาไม่สามารถที่จะเนี่ยขึ้นเก้าดาบเนี่ย หลุดออกจากความรู้สึกที่มีให้กับคุณได้นะคะ เขาติดอยู่กับคุณนั่นเองนะ ก็ยังไงก็จะมีการขอโอกาสกันเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะมันมีหนึ่งถ้วยฝั่งเขาเนี่ยอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้ที่เขาจะแบบขอความรักจากคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากที่จะกลับเข้ามาใกล้ชิดกับคุณนะคะ อยากที่จะกลับมาคืนดีกับคุณนะ เพราะว่าฝั่งคุณมีไพ่ของการกลับมาของเขานะคะ การที่เขาจะมาขอโอกาสจากคุณนะ แล้วก็สองถ้วยอะ ยังไงก็มีการได้ปรับความเข้าใจกันแน่นอน เพราะคุณและเขาอะยังรักกันนะคะ ขึ้นสองถ้วยอะค่อนข้างดีมากๆนะคะ แล้วก็ Judgment เนี่ยที่ผ่านมาที่ต้องห่างกันไป มันอาจจะเป็นช่วงของนั่นแหละดวงชะตาที่จะต้องเลิกต้องห่างกันไปก่อน เพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่3นะ ถ้าใครรอคนคนนี้อยู่ ก็จะยังได้ไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ดีใจด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการ Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกคนเจอกับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็คู่ควรกับเรานะ สวัสดีค่ะ